สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสวัสดิ์มือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดสีดำนะคะ ลูกค้าจ๋างานผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นงานรวมนะคะ ได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบักราคา 8,000 บาทนะคะ น้ำหนัก 40 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า40 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นยืดสีดำนะ ไม่ต้องแบบว่าถามหาสีอื่นเด้อเพราะของเขาเป็นสีดำล้วน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นสีดำล้วนแต่ว่าไม่ใช่ดำธรรมดาบางตัวเป็นแบบว่าสกรีนรูปภาพบางตัวเป็นสกรีนตัวหนังสือ
ดำยังไงคะ ค่ะ
บางตัวเป็นสกรีนเล็กสกรีนใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือบางตัวอาจไม่มีสกรีนนะคะ
ใช่ค่ะคือเน้นดำ
ใช่แล
กลีน้บ้างไม่กลีนบ้าง
ว ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นตัวโฆษณาบ้างแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบคุณพี่จ๋าคุ้มมากไม่อยากได้ขาวจ้าไม่อยากได้สีจ้า
จ้า ค่ะ ค่ะ จ้า
ไม่อยากได้เป็นทั่วๆไปค่ะไม่อยากได้เป็นมัดย้อมค่ะอยากได้เป็นดำ
ค่ะ ค่ะ
รหัสนี้เลยจ้าคุณพี่ค่ะรหัสนี้เลยดำทุกตัวดำจริงดำจังดำตั้งใจดำนะลูกค้าจ๋าอันนี้คือตั้งใจดำนะ
ดำหันไปทางอื่นได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ดำธรรมดานะ
แบบว่า ค่ะ
รหัสนี้ค่ะคุณพี่ค่ะรหัสของเขาเป็นเสื้อยืดสีดำตั้งใจดำนะคะลูกค้าจ๋าตั้งใจดำกันจริงๆลูกค้าจ๋าดำและดำสวยด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
ราคา 8,000 บาทค่ะคุณพี่ค่ะเป็นเสื้อยืดคอกลมเน้นเป็นสีดำนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานเสื้อยืดค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้ เป็นเสื้อยืดสีดำลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ จะใส่เล่นก็ได้ ใส่เที่ยวก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ลำลองก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะใส่ทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากสกรีนสวยๆอาจมีเจอ
ค่ะ
นะคะลูกค้าจะเรื่องไซส์ก็รวมนะคะคุณพี่จ๋าไซส์ของเขาจะประมาณไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นงานรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นและอเมริกา
จ้า ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าจะชอบตรงที่รวมเนาะ
ใช่แล
ได้เลย้นะ
วค่ะ
คุ้มมากคุณพี่ขาสนใจก็ CF ด่วนๆนะคะได้ตามรีวิวนี้เลยน่าจะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะเป็นเสื้อยืดสีดำนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะ
คุ้มค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าอีกรอบนะคะ ก่อนไปกินข้าวเที่ยงค่ะ ลูกค้าจ๋าพบเจอกับเราอีกครั้งค่ะ ลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายของช่วงเช้า เป็นงานเสื้อยืดสีดำลูกค้าจ๋าดำดีค่ะดำสวยค่ะดำเงาค่ะ ลูกค้าจ๋าแบบว่า มีแบบทั้งสกรีนรูปภาพสกรีนตัวหนังสือค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะบางตัวเป็นอาจจะเป็นเสื้อวงเสื้อทัวร์ก็ได้
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกด้วยนะคะว่าจะเป็นทรงไหนสไตล์แบบไหนจะมาเยอะมาน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าป๊าดสะอาดเนาะ
สวยอ่ะ
ขึ้นไม้แขวนขายได้เลยแต่ถ้าจะไปเพิ่มมูลค่าสินค้าแนะนำให้เอาไปรีดนะคะคุณพี่สาเอาไปรีดนะคะช่วงใกล้แล้วนะ
ได้เลย จ้ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แจ้งเรื่องวันหยุดนิดนึงค่ะนางค่ะ
วันหยุดปีใหม่นี้ค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราหยุด2วันนะคะลูกค้าจ๋าคือวันที่31ธันวากับวันที่1มกราลูกค้าจ๋าหยุดทำการ2วันนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะคะช่วงนี้อยากให้แบบว่าเริ่มสต็อกสินค้าได้เลยลูกค้าจ๋าต่างจังหวัดนะคะเริ่มสต็อกสินค้าได้เลยเพราะว่าถ้าเข้าเดือนธันวาแล้ว25ธันวานี่คือว่าเราแบบว่าหยุดขนส่งแล้วนะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเรายังส่งได้แต่ว่าขนส่งที่เขาจะไปกระจายให้ลูกค้านะคะเขาอาจจะเริ่มทยอยหยุดกันแล้วนะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้น25นี่คือเสี่ยงแล้วนะคะลูกค้าจ๋าคือเสี่ยงที่เขาจะไม่กระจายนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะบางพื้นที่นะคะลูกค้าจ๋าต้องรีบสั่งสินค้าได้แล้วคุณพี่จ๋าเพราะว่าช่วงเดือนธันวานะคะลูกค้าจ๋าขนส่งก็เหมือนที่นางแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
วันที่15เนี่ยคืออาจจะรับนะคะคุณพี่จ๋า
25 25ค่ะ
25รับนะแต่ว่าไม่กระจาย
25 ค่ะ
นะคะคุณพี่คะแต่ว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นทุกปีนะ
เป็นค่ะ
คุณพี่คะต้องรีบสั่งของอยากได้รายการอะไรต้องรีบสั่งของ
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าส่วนมากรถขนส่งกระจายสินค้าเขาจะเป็นรถใหญ่นะคุณพี่จ๋าเป็น6ล้อ10ล้อรถพ่วงนะคะลูกค้าจ๋าต้องรีบสั่งของเพราะว่าเขาบอกให้รถแล่นน้ำถนน
ไม่ให้รถใหญ่วิ่ง
คนกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ
เดี๋ยวรถติด
ยิ่งภาคอีสานค่ะลูกค้าจ๋ารถติดบอกเป็นติดธรรมดาได้คุณพี่ค่ะติดตะละลีติดติดตะละลีติดติด
ค่ะ ติดเตละลีลิติด พี่แอลว่าเป็นเพลงหมดอะแต่ว่าผิดทำนองไปนิดนึงนะมันต้องติดเตละลีลิติด
ดังไง คำถามก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยง
อ่ะ ค่ะ
ลูกค้าบอกว่ารำคาญมา
รำคาญสองคนนี้
กรำคาญ
แต่ลูกค้าจ๋ารำคาญก็ต้องอยู่ด้วยกัน
อย่าเพิ่งรำคาญกันค่ะคุณพี่คะอ่ะคำถามบ้างรายการนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นหมวดเสื้อยืดสีดำ
ค่ะ ค่ะ
ดำจริงๆ
จ้ะ
คุณพี่จ๋าดำไม่ใช่ดำธรรมดานะดำสวยซะด้วย
ได้
ดำสวยซะด้วยค่ะคุณพี่คะดำสวยซะด้วยดำก็คุณภาพเกรดเอด้วยนะคะลูกค้าจ๋าภาษาเสียหายเปิ้ลดำชำรุดค่ะ
จ้ะ ค่ะ อาจมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าดำนี่เจอแน่นอน
ดำเจอ
ดำเจอค่ะลูกค้าจ๋า
ดำเท่ๆอะไร
ดำของแท้เลยนะคะเพราะว่าของเขาเป็นเสื้อยืดสีดำค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องลุ้นจะเจอสีอื่นเจอสีดำแน่นอนลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะขอเป็นเพลงได้ไหม
ยังไงคะ
ดำอ่ะ
ดำเพลงอย่างเนาะแบบนี้นะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันจริงๆนะคะไซส์
ค่ะ
S ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L นะเสื้อ้ยืดสามารถเป็น
ได
free size ได้
ได้
คอที่เจอส่วนมากค่ะคุณพี่จ๋าจะเป็นคอกลมนะคะลูกค้าจ๋าจะมีคอวีค้ามาบ้างแต่ส่วนมากก็คอกลมประมาณ
ค่ะ
99% กันเลยทีเดียวอ่ะสวัสดีลูกค้าท่านนะตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคุณพี่ค่ะอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่อย่าลืมคิดถึงบริษัทบัคกันเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาดูก่อนได้นะช่วงวันหยุดนะคุณพี่คะแต่ว่าลูกค้าบางท่านนี่ถ้าใกล้ปีใหม่ก็สามารถให้ลูกให้หลานเอาไปขายแบบว่าอากาศเย็นๆได้
ได้เลย
นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะไปไลฟ์สดขายก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าถือว่าได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีคละนะคะลูกค้าจ๋า S M L มีคละมานะคะผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้ลูกค้าเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดที่ใส่ง่ายใส่สบายเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดที่ต้องมีทุกเพศทุกวัยนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นสีดำนะคะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายมากลูกค้า
ใส่ง่าย ใส่ได้ทุกที่
ใช่แล้วนะคะ
ใส่ได้ทุกโอกาส
ค่ะ
ใส่ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ากับรหัสนี้ยิ่งเป็นรหัสนี้นะราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ
8,000 บาทคุณพี่จ๋าราคา
ค่ะ
8,000 บาทนะคะต้นทุนต่อชิ้นค่ะ40 บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้น40 บาทเท่านั้นเอาเร็วๆเนาะรีสวยๆนะคุณพี่คะตัวละ80ตัวละ 100ได้นะคะ
จ้ะ ได้ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ CF มาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้นะคะสุดคุ้มลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลยในราคา 8,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าเฉลี่ยแล้วต้นทุนประมาณการ 40 บาทนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นผ้า50 50นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าผ้า50 50จะเยอะอยู่นะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะค่อนข้างเยอะแต่ว่า
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
บางตัวเราไม่ได้ดูให้ลูกค้าเลย่
ใช
นะคะลูกค้าจ๋าขออภัยลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจ๋าช่วงเช้ามี2รายการช่วงบ่ายอีก2รายการฝากติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วมาดูรายการก่อนก็ได้ยังไม่ซื้อค่อยออกไปค่ะคุณพี่คะหรือ
ค่ะ
รายการไหนถูกใจเรามีเป็นราคาเหมานะคุณพี่คะเรามีเป็นราคาเหมาหรือจะซื้อให้ครบยอด20,000เพื่อจะได้ส่วนลด
ค่ะ ค่ะ
เป็นสมาชิกก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาให้กำลังใจก็ได้เข้ามากดไลค์ก็ได้กดแชร์ให้หน่อยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ เผื่อมีเพื่อนอยากขายของ
ใช่นะคะ
ไม่รู้จะขายอะไร
ค่ะ
ตอนแรกก็จะขายแบบกับพงกับข้าวไม่ขายดีกว่าขายเสื้อผ้ามือสองขายที่ไหนก็ได้ขายตอนไหนก็ได้ขายช่วงโอกาสไหนก็ได้ฝนตกไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายคุณพี่คะเริ่มฝนตกแล้วเริ่มจะเข้าหน้าหนาวค่อยขายหน้าหนาวก็ได้
ค่ะ ค่ะ จ้า ได้ค่ะ
เพราะผ้ามือสองของเราพูดถึงนะไม่ได้แบบไม่ได้เสียหายไม่ได้บูดไม่ได้เน่านะคะคุณพี่คะเพราะว่าสามารถขึ้นไม้แขวนขายได้เรื่อยๆตลอดเลยนะลูกค้าจะเอาง่ายๆผ่านมาแถววัดโพแจงค่ะนางค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แวะเข้ามาชิมเป๊ปซี่ค่ะคุณพี่ค่ะเป๊ปซี่นะคะลูกค้าจากกาแฟ
ได้ค่ะ ค่ะ
ไอติมนะลูกค้าจากก่อนได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ
เรามีบริการลูกค้านะ
ค่ะ
จะเป็นไอติมก็ได้
ได้ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นแนวชงๆไหมคะ
ค่ะ
น้ำตะไคร้ก็ได้นะกาแฟได้นะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเป๊ปซี่นะคะลูกค้าจะสัก
ค่ะ
4-5 ป๋องก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพี่แอ๋วค่ะ ไปกินข้าวเที่ยงดีกว่าค่ะ
ค่ะไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปแล้วอ่ะขออนุญาตทวนรายการค่ะคุณพี่จ๋าสำหรับรายการนี้เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายเน้นเป็นงานสีดำนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะราคา 8,000 บาทน้ำหนักนะคะลูกค้าจะ45 กิโลจำนวนน้ำหนัก40 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ180 ถึง 200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ40 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ